แนะนำเป็นวิธีการขอสินเชื่อให้ผ่านจะต้องทำยังไง หากคุณมีการเตรียมการเตรียมตัวที่ดี โอกาสที่คุณจะกู้ผ่านเนี่ยมันสูงอย่างแน่นอน พร้อมกันนี้ก็จะมีการแนะนำสินเชื่อบุคคล ให้คุณได้ผ่อนกันได้ยาวขึ้นชำระกันได้ง่ายขึ้น ในส่วนสินเชื่อบุคคลเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นตัวช่วยทางการเงินที่สำคัญมากๆเลยนะ ของคนทุกยุคทุกสมัย ถ้าคุณอยากจะได้เงินแบบชัวร์ๆอันนี้ก็เลยรีบมาบอกต่อแม้ว่า สินเชื่อเนี่ยมันจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ แต่ก็เชื่อว่าการกู้ผ่านนั้นมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เตรียมพร้อมแล้วก็รับรองเลยว่าการกู้ผ่านเนี่ยมันง่ายอย่างแน่นอน พร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมตัวกันเลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ข้อหนึ่งคุณก็มาสร้างเครดิตให้กับตัวเองซะก่อน ทำให้ประวัติหนี้ของคุณเนี่ยมันดูสวยหรู ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนชอบจ่ายเงินสดกับการชำระค่าใช้จ่ายต่างๆ ในจุดนี้ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีสุขภาพทางด้านการเงินที่ดี แต่ถ้าคุณจะกู้เงินจริงๆเนี่ยคุณจะมาทำแต่แบบนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีการตรวจสอบบูโร แล้วส่วนนี้คุณก็ต้องเริ่มเป็นคนที่จ่ายตรง จ่ายครบ จ่ายตามกำหนด ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการพิจารณาสินเชื่อให้คุณผ่านง่ายขึ้น ข้อสอง เช็ควงเงินก่อนขอกู้สินเชื่อก็ดี ส่วนใหญ่แล้ววงเงินที่จะได้รับเนี่ย มักจะขึ้นอยู่กับการพิจารณานะ อย่างเช่น อาชีพ รายได้ต่อเดือน แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับวงเงินที่มันแตกต่างกันด้วย ข้อสาม คุณเช็คคุณสมบัติก่อนการขอสินเชื่อ เพราะว่าวงเงินที่คุณจะได้รับเนี่ยคุณยังมีการตรวจสอบ ฉะนั้นตัวคุณเองที่เป็นผู้กู้ก็ต้องเช็คตัวเองให้ดีซะก่อน ข้อสี่ ปิดหนี้ทีละอย่างเลย เพราะว่าการเป็นหนี้หลายแห่งหลายอย่างเนี่ย จะทำให้เครดิตของคุณดูไม่น่าเชื่อถือ ฉะนั้นสถาบันการเงินเนี่ยอาจจะมองได้นะว่าคุณเนี่ยไม่มีความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ คุณก็ควรจะปิดหนี้ให้หมดก่อนที่จะเริ่มขอสินเชื่อในครั้งต่อไปก็จะดีที่สุด ข้อห้า คุณจะต้องไม่มีประวัติการค้างชำระ หรือว่าชำระหนี้มันล่าช้า เพราะว่านอกจากเครดิตดีแล้วเนี่ยคุณก็ควรจะมีประวัติที่ดีด้วย ไม่ควรจะค้างหรือว่าผิดนัดชำระบ่อยจนเกินไป เพราะว่าพฤติกรรมไม่ดีทางด้านการเงินของคุณ ก็จะส่งผลต่อการพิจารณาด้วย ข้อหก อย่าสมัครสินเชื่อทีหรือบ่อยจนเกินไป เพราะว่าการสมัครทีเนี่ยจะทำให้ประวัติทางการเงินของคุณแลดูไม่ดีนัก ทุกครั้งที่คุณกดสมัครคุณรู้ไหม คุณจะถูกบันทึกไว้ทั้งหมด ฉะนั้นถ้าคุณสมัครแล้วไม่ผ่านเนี่ยคุณเว้นระยะไปสักสามเดือนแล้วก็มาสมัครใหม่ ซึ่งมันจะดีกว่า แล้วในแต่ละเดือนเนี่ยก็ไม่ควรจะสมัครเกินหนึ่งครั้งเลยนะ มันส่งผลต่อเครดิตโดยรวมด้วย ฉะนั้นควรจะวางแผนให้มันรอบคอบ แล้วคุณจะสามารถขอสินเชื่อได้สำเร็จ และก็ข้อที่เจ็ดในส่วนนี้จะต้องเตรียมเอกสารประกอบการพิจารณาให้พร้อมด้วย ซึ่งส่วนใหญ่สามอย่างที่จำเป็นมากๆ ก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาสมุดเงินฝากออมทรัพย์ เพื่อจะให้โอนเงินกู้ และก็เอกสารรายได้ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่พูดถึงไปจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ใครที่อยากจะได้เงินทำเจ็ดข้อที่พูดมาได้แล้วเนี่ย คุณอยากได้เงินสัก สองหมื่น บาท เดี๋ยวจะบอกให้ชี้เป้าให้เลยนะว่า คุณจะต้องไปขอสินเชื่อบุคคล Personal Cash จาก ซี ไอ เอ็ม บี ดูก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ